พระเอกรุ่นใหญ่ ซึ้งใจภรรยาเปิดบ้านจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ยิ่งใหญ่รับวัย สี่สิบเก้า อบอุ่นใจทุกปีสำหรับพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ ปอณัฐวุฒิ สกิดใจที่มีอายุครบ สี่สิบเก้า ปี เมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา และปีนี้ภรรยาคนสวยเอพรทิพย์พร้อมลูกๆน้องภูดิสและน้องเผาก็ได้จัดงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองให้อย่างยิ่งใหญ่ในทีมเพื่อชีวิต โดยเอพรทิพย์ได้เขียนข้อความอวยพรคุณสามี และเล่าถึงที่มาที่ไปงานวันเกิดครั้งนี้ว่า เอช บี ดี สามีแห่งชาติ พี โอ เอช เอ็น เอ ที ที เอช เอ ดับเบิลยู ยู ที และพ่อที่น่ารักที่สุดในโลกรักที่สุดโดยพบเดย์ สองพันยี่สิบสาม ทีมเพื่อชีวิต วันเกิดพี่ป๋อจัดวันที่สองที่ผ่านมาทุกอย่างเร็วมากเตรียมการล่วงหน้าหนึ่งวันเท่านั้นตอนแรกว่าจะไม่จัดไปไปมามาจัดละกันกับทีมเพื่อชีวิตงานทงงานวัดต้องมาและขอบคุณทุกๆคนที่ชวนแบบเร่งด่วนนี่ชวนแบบเกรงใจมากๆมีอีกเยอะที่อยากจะชวนมาและต้องขอขอบคุณโต๊ะเก้าอี้เข้าทีมเพื่อชีวิตเข้ากับบรรยากาศมากที่สุดสวยมาก